ทีมนี้จะเป็นหน้าที่ของ DJV เชิญเลยครับ
ครับผม
ประจำที่พร้อมเรียบร้อยถ้าพร้อม เราไปพบกับภาพปริศนาภาพที่1ของทีมนี้กันเลยครับ นี่คือภาพของผู้ชายสองคนที่กำลังตั้งท่าเล็งปืนไปยังเป้าหมายในการฝึกแต่มีคนหนึ่งที่ถูกเราลบออกไปเหลือไว้แค่ส่วนเท้าเพื่อเป็นปริศนาคำถามก็คือ ปืนที่อยู่ในมือของผู้ชายอีกคนอยู่ที่ตำแหน่งใดครับ5 วินาทีใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่เนาะมาลองดูก่อนไม่ใช่ครับ
ไม่ใช้ตัวช่วยอยากลองดูก่อนถ้าพร้อมคุณมีเวลา30 วินาทีในการวางให้ถูกตำแหน่งเชิญครับ
พี่โบครับ อันนี้พี่โบพูดเหรอ
พูดอย่างนั้นออกไป
มาแล้วผมรู้สึกว่า
แต่ก็เริ่มคิดว่าถ้าไม่ใช่ท่าเดียวกัน แต่ท่าเดียว ไม่รู้
ผิดนะครับ เอาล่ะโอกาส steal ตกมาเป็นของทีมนักข่าว
ไปเลยไหมคะ
บนซ้าย
โดยเพชรหอมครับเชิญประจำที่ก่อนครับ
ไม่ต้องเปลี่ยน
ใช้วงแหวนข้างล่าง
อ๋อใช่ใช่ใช่
เอาล่ะประจำที่นะครับถ้าพร้อมแล้วคุณมีเวลา15 วินาทีในการ steal ให้สำเร็จเชิญครับ
ลองขึ้นบนสักนิด
การคือของเขาข้างขึ้น
จะ
ก่อนผู้ชายคนที่สอง
ไงเนี่ย
อีกคนนึงเล็ก
ต้องมีสัก ถูกต้องครับ
อะไรอ่ะ
ไหนมาดูซิว่าถูกมากน้อยขนาดไหนตำแหน่งไหนครับ โอ้
โอ้โห
ปืนอยู่บนนั้นเอง
เอาคุยได้แล้วพี่พูดได้แล้ว
ถูกแบบ 100% เลยนะครับเรามาดูภาพเต็มๆกันครับ
นี่
นี่ก็ยืนอย่างนี้เลยเล็งไปที่เป้าเลย
อย่าคิดเยอะ
steal สำเร็จรับเงินสะสมไปเลย 10,000 บาท steal สำเร็จโอกาสในการสะสมเพิ่มก็ยังอยู่ที่เพชรหอมนะครับหยิบวงแหวนที่1และเข้าประจำที่ได้เลยครับ เราไปพบกับภาพปริศนาภาพที่1ของทีมนี้กันเลยครับ บึงสีไฟแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดพิจิตรด้วยบรรยากาศที่มีความสงบและเป็นธรรมชาติจึงกลายเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจยอดฮิตคำถามของเราก็คือ คำขวัญนนี้มีสิ่งใดผิดปกติครับ5 วินาทีจะใช้ตัวช่วยหรือไม่ครับ กดใช้ตัวช่วย คุณมีตัวช่วยเปลี่ยนภาพกับขอคำแนะนำจากกูรูจะใช้ตัวช่วยไหนครับ
ขอคำแนะนำจากกูรูดีกว่าครับ
เฮ้ย
ขอคำแนะนำจากกูรูหน้าตากูรูเลิกลักขึ้นมาทันทีนะครับ เอาล่ะถ้าพร้อม10 วินาทีเชิญครับกูรูครับ
โอ้โห
เดียวกันไหม ทุกคนอยู่ที่คำว่ารสดีเด็ดส้มท่าข่อย ทำไมฮะไหนกูรูทั้ง3ท่านครับ
น่าจะเป็นรสเด็ด
เอาดัง
ส้มท่าข่อย
คุณตั๊ก
เอาถ้าเกิดเป็นรสดีเด่น
เอาดีไปด้วยดิ
โอท่าข่อยไง
โล
พอเจอ
แล้ว
ไม่
ถูก
ถูกต้องนะครับ
โอ้หนูกลับบ้านได้แล้วพี่
ตอบถูกแต่มาดูกันว่าตอบถูกเยอะขนาดไหนครับ คำที่ผิดจริงๆคือคำว่าดีนะครับ
กูรู
รสเด็ด นี่ถ้าคุณเลื่อนไปทางขวาอีกนิดนึงคือผิดเลยนะครับ
ใช่ จบเลยเข้าจังหวัดไม่ได้เลย
และคำขวัญที่ถูกจริงๆสำหรับจังหวัดพิจิตรก็คือรสเด็ดส้มท่าข่อยครับ
อ๋อ อย่างนี้เนี่ย นี่กลับ
ข้อนี้ตอบถูกนะครับสะสมเงินเพิ่มอีก 10,000 บาทเป็น 20,000 บาท เห็นไหมรายการเราถูกพิกเซลเดียวก็ถือว่าถูก
ต้องชื่นชมกูรู
นะครับถึงแม้จะไม่ถึงเปอร์เซ็นต์หนึ่งเลยนะ ก็ยังถือว่าถูกเอาละนี่คุณปล่อยให้เขาทิ้งห่างไปแล้ว 20,000
ให้เขาได้ใจนิดนึงแล้วกัน
รีบตามมา
วงมันใหญ่ไปหน่อยฮะ
เอาวงใหญ่ไม่ชอบ
ถ้าเจอวงเล็กนี่วางแล้วเป๊ะวางแล้วเขียวเลย
โอ้โห
เอาอย่างนั้นเลย
โอ้
เอาล่ะงั้นมาพิสูจน์กันกับวงแหวนที่2มูลค่า 20,000 บาทและเป็นหน้าที่ของโบครับเชิญเลยครับ
เชิญครับพี่โบครับ
เดินเข้าประจำที่พร้อมเรียบร้อยเราไปพบกับภาพปริศนาภาพที่2ของทีมนี้ครับ
ยัง
นอกจากดีเจวีจะมีลีลาการจัดรายการวิทยุที่ถูกใจแฟนๆแล้วใบหน้าที่หล่อใสก็ยังถูกใจสาวๆอีกด้วยคำถามก็คือ
ไม่ใช่ภาพนั้น
รูปนี้เท้าขวาของคุณวีอยู่ที่ตำแหน่งใดครับ
วีต้องจำได้วีต้องจำได้
5 วินาทีจะใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
เอาล่ะบอกมาว่าไม่ใช้ตัวช่วยมั่นใจแบบนี้30
ไม่ใช้พี่โบ
วินาทีต้องวางให้ถูกตำแหน่งเชิญครับ
พี่โบมันไปทาง
ดูเขาถาม
ยังไงพี่โบ
จริงเหรอบอกให้ฉันสไลด์ดูรูปวี
ผิดนะครับ
เอาไป
เอาละ
อุ้ยแล้วใครจะถูกอ่ะ
วีฮะ
ครับผม
ถ้าวีผิดแล้วใครจะถูกเนี่ย
ภาพคุณเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับภาพผมเองครับพี่เอ
ยังผิดเลยเอาล่ะโอกาส steal ตกมาเป็นของฝ่ายนักข่าวนะครับโดยคุณกฤษครับเชิญเลยครับประจำที่ก่อนเลยครับ
โดนด่าลูกโดน
เอาล่ะต้องวิเคราะห์ให้ดีเพราะคุณมีเวลา15วินาทีในการ steal ให้สำเร็จเชิญครับ
เขาบอก
ดูกูรูของเราก่อน3ท่าน
ไอ้ใกล้ๆกัน
น้องไอซ์
แสดงว่าขาเขาอ่ะ
กันกับเรดาร์สแกนครับ
ขาขวา
ผิดนะครับ เรามาดูครับว่าเท้าขวาของคุณวีอยู่ที่ตำแหน่งใดครับ
โอ
อยู่ตร้งนั้นเลย
ไม่ถูก
เฮ้ย
เอาคุณมาตูมเต็มๆเลย
เนี่ยตรงแบบตรง
เดี๋ยว
ยังไง
มาดูภาพเต็มๆกันว่าภาพคุณยืนท่าไหนมา
กลางเยอะ โอ้
โอ้แล้วกลางไปทางนู้นเหรอ
กลางอะไรบอกกลาง
จริงด้วยอ่ะ
ครับผม
คุณมะตูมมีคนถ่ายรูปนี้เองหรือเปล่าครับ
ก็บอกแล้วฮะว่าทุกอย่างมันอยู่ที่การไม่ใช่การคาดเดา มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง วีเขาลืมใส่เครดิตภาพว่าเครดิต Take Snap by DJ มาตูม
ก็เลยต้องชดใช้ด้วยการหอมแก้ม
พี่เอคะในเมื่อว่าถ้าเกิดว่ามะตูมชนะเนี่ยก็ให้หอมใช่ไหมคะแต่นี้เนี่ยเราไม่ได้บอกว่าหอมอะไรฉะนั้นเนี่ยหอมตามภาพดีไหมคะแต่หอมเท้าวีด้วย
ครับ
ไม่หอมแก้ม
เอา
เท้าหอมหนู
ก็ในเราทายว่าเท้าเขาอยู่ไหนไม่ใช่เหรอ
หนูว่าแม่นั่งแม่นั่ง
คุณวีฮะคุณจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับมะตูมไหมครับ
คุณเดินมาหอมนะฮะ
เป็นลูกผู้ชาย
ใครหอมใคร
เขาดูหอม
พูดแล้วไม่คืนคำ
หอมเลย
หอมเลยหอมเลยหอมเลย
หอมเลย หอมเลย
นี่ก็ขี้อ่อย
เชิญครับเชิญเลยครับ
โอ้ย
ครับ พร้อมครับ
และถ้าพร้อมไปพบกับภาพปริศนาภาพที่2ของทีมนี้กันเลยครับ คุณเพชรหอมสุคนเพชร ผู้ประกาศข่าวสาวสวยกับบุคลิกสุดมั่นที่พร้อมออกลุยไปในทุกพื้นที่เพื่อการรายงานข่าวแบบเข้มข้นส่งตรงถึงคุณผู้ชมทางช่อง 7 HD คำถามก็คือ รูปนี้เท้าขวาของคุณเพชรหอมอยู่ที่ตำแหน่งใดครับ
คือนอนไปพี่ลองกะดู
5 วินาทีจะใช้ตัวช่วยหรือไม่ครับ
ใช่ไหม
ไม่มีน่ามีใครช่วยอะไรพี่ได้เลย
ไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ตัวช่วยเพราะฉะนั้นคุณมีเวลา30วินาทีในการวางให้ถูกตำแหน่งเชิญครับ ของฝั่งนักข่าวหรือฝ่ายดีเจจะมีโอกาส steal ถ้าพร้อมเรดาร์สแกนครับ
ขอให้ได้มา ถูก ถูก
ถูกต้องนะครับ มาดูตำแหน่งที่ถูกต้องกัน โอ้โหนี่จริงๆโดนประมาณส้นท้ายนะ
180 แหละ
นะครับนี่แหละครับตำแหน่งที่ถูกตรงนั้นนะครับมาดูกูรู3ท่านของเราครับตอบถูกไหมตอบถูกทั้ง3ท่านเลย นะฮะสังเกตว่ากูรูของเราเรื่องเท้าจะตอบถูกนะฮะ
ค่ะค่ะ ครับ
และฝ่ายนักข่าวก็ตอบถูกด้วยเช่นกันสะสมเงินเพิ่มอีก 20,000 บาทเป็น 40,000 บาทแล้วครับตอนนี้
เฮ้ย
วีฮะ
ครับผม
พักเรียกสติสักนิดนึงไหม
ได้ครับดีครับพี่เอครับดีครับ
ดีกว่าไหม เอาล่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อกับทั้ง2ทีมในแหวน5ท้าแสน Five Golden Rings ครับ ทีมดีเจฮะ
ครับ
ถึงเวลาทำเงินสะสมเพิ่มขึ้นหน่อยนะฮะ
เดี๋ยวเรากำลังจะทำแล้วค่ะ
40,000 เหลือตัวช่วย1ตัวคือการเปลี่ยนภาพ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสู้กันให้เต็มที่เข้าสู่วงแหวนที่3มูลค่า 30,000 บาทกันเลยและเป็นหน้าที่ของดีเจวีครับ
ครับผม
สติมายังครับตอนนี้
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้วนะ
ได้พักแล้วได้พักแล้ว
หยิบวงแหวนเข้าประจำที่ได้เลยครับ เอา ระวังระวังระวัง
อันนี้ของจริงขอโทษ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 
สติน่าจะไม่ดีจริง
ไอ้ไม้เวไม่น่าเลย ไม่น่ามันหอมเลย
พี่เมื่อกี้ขโมยจูบผมอะเหวอหมดแล้ว
ประจำที่พร้อมเรียบร้อยนะครับเราไปพบกับภาพปริศนาภาพที่3กันเลยครับ
ครับผม
นี่คือภาพจากทางบ้านนะครับโดยคุณรัตติวัฒน์มนัชชัยนะครับที่ส่งมาร่วมสนุกกับทางรายการนะครับเป็นภาพของจุดเช็คอินบริเวณอ่าวมะนาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่มีรูปปั้นโลมา2ตัวกระโดดเข้าหากันเป็นรูปหัวใจแต่ได้ถูกเราปิดบังบางส่วนของโลมาด้านซ้ายเอาไว้และคำถามก็คือ ครีบหลังของโลมาอีกตัวที่หายไปอยู่ที่ตำแหน่งใด5วินาทีจะใช้ตัวช่วยไหมครับ
ใช่ครับให้กูรูช่วยครับ
อ๋อกดฮะกดฮะ
ให้กู โอเค
ไม่ทันแล้วว่า
กดทันนะครับ
ใช้ตัวช่วยค่ะ
ใช้ตัวช่วยให้ใครครับ ให้กูรูเหรอ
กูรูคนไหนดีพี่โบ
ให้กูรู3คนเลย
แม่ เชื่อแม่นะ
ตัดพี่มาตูมออกก็ได้นะฮะเราใช้สองคนที่เหลือ
อ๋อตัด ไม่เอาไว้ให้คุณตัดเองแล้วกัน เอาล่ะเลือกใช้ตัวช่วยในการขอคำแนะนำจากกูรูเชิญกูรูทั้ง3ท่านเลยครับ
ค่ะ
มาเป็นกำลัง เชื่อน้องไอซ์
ใช่ครับ
มีโอกาส steal ถ้าพร้อมเรดาร์สแกนครับ ถูกต้องนะครับ ถูกบ้างแล้วสำหรับฝ่ายดีเจมาดูกันครับว่าถูกเยอะมากน้อยขนาดไหนครับ
โอ้
โอ้ก็อยู่มุมหนึ่งเหมือนกันนะครับ คุณไอซ์ตอบถูกคุณมะตูมถูกนะครับแม่ตั๊กก็ถูกเหมือนกันแต่ถูกไม่เยอะมากนะครับและภาพนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณรติวัฒน์มนัสชัยนะครับรับเงินรางวัลจากทางรายการไปเลย500 บาท และแน่นอนนะครับ ดีเจวีและดีเจโบนะครับรับเงินสะสมไปเลย 30,000 บาท
มาสักทีครับ
ตามมาได้สักที
ไม่ยังชั่ว
นะ ไล่ขึ้นมาจี้ขึ้นมาแล้ว 30,000 บาทเอาละนักข่าวครับ
ครับ
คุณจะให้เขาแบบตามมาติดๆแบบนี้หรือจะทิ้งห่างเขาอีกทีนึง
เดี๋ยวดูกัน
เดี๋ยวดูกัน
ไม่พูดเยอะกลัว
ไม่พูดเยอะอ่ะเชิญคุณเพชรหอมครับ
ครับ
อย่าตกเวทีนะครับ
หนูยังไม่โดนใครจูบ
น้องไอซ์รออยู่
ไงนะครับ
ดูหน้า
อย่าไปเปิดช่องนะฮะ
โอ้ยนี่เขามีความหวังขึ้นมาเลย
ผมกระโดดลง อันไปโพเดียมนี่นะครับ
อะไรนะ
ดูไม่รู้เรื่อง
กระโดดลงเอ็มโพเรียม
อะไรนะครับเนี่ย
โพเดียม
โพเดียมนี่นะครับ
เวทีก็ได้
เอ็มโพเรียม
คุณจะกระโดดไปเอ็มโพเรียมเลยเหรอ
โดดลงนี่นะครับให้หอมแก้มเนี่ย
โอ้
หอมเกี้ยมนะ
หอมเกี้ยมด้วย
เอาล่ะถ้าพร้อมเราไปพบกับภาพปริศนาภาพที่ 3 ของทีมนี้กันเลยครับ
โอ้ my god เกลียดนะเกลียด
คุณแพนด้าจากเปเปอร์มาเช่ 1,600 ตัวนี้เป็นผลงานของนักประติมากรรมระดับโลกชาวฝรั่งเศสที่เคยจัดแสดงมาแล้วทั่วโลกรวมถึงที่ประเทศไทยเราด้วยสังเกตกันให้ดีๆนะครับเพราะคำถามก็คือ ภาพด้านล่างนี้มีสิ่งใดผิดปกติครับ5 วินาทีจะใช้ตัวช่วยหรือไม่ครับ
พี่กิตว่าไง
กดใช้ตัวช่วยนะครับตอนนี้คุณเหลือตัวช่วยเปลี่ยนภาพ
ครับ
เราก็เปลี่ยนภาพให้คุณเลยครับ
ครับ
คุณกฤษดาขอสลัดภาพผู้ประกาศข่าวเก็บกระเป๋าออกเดินทางท่องเที่ยวไปยังที่ต่างๆเพื่อพักผ่อนและไม่ลืมที่จะเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกคำถามข้อนี้ก็คือ ปลายเขาข้างขวาของรูปปั้นกระทิงตัวนี้อยู่ที่ตำแหน่งใด เอาเป็นภาพคุณเองหรือกลับไปเป็นภาพแพนด้า
นะฮะ
คุณคิดว่า
ไหนและนี่คือบู
นี่เดี๋ยว